นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากล่าวถึงปรากฏการณ์คะแนนเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนายชัชชาติสิทธิพันธุ์ถล่มทลายว่าก็เป็นประชาธิปไตยสิจ๊ะก็เหมือนการเลือกตั้งทั่วไปก็เป็นจังหวัดหนึ่งในประเทศไทยเท่านั้นเองซึ่งเป็นความคิดเห็นชอบพอของประชาชนก็ว่าไปตามกลไกของประชาธิปไตยรัฐบาลก็ยินดีด้วยเป็นกำลังใจให้และขอให้ทำงานสำเร็จทั้งนี้ก็ทำเพื่อประชาชนร่วมกันอยู่แล้วเพราะมองว่าปรากฏการณ์นี้ไม่สะท้อนอะไรทั้งนั้นไม่สะท้อนอะไรกับผมส่วนกรณีที่พรรคพลังประชารัฐส่งสกแต่ได้มาสองเสียงนั้นมันน้อยหรือไม่พลเอกประยุทธ์ระบุว่าก็ประชาชนเขาเลือกหรือเปล่าล่ะประชาชนเลือกไหมโดยผู้สื่อข่าวบอกว่าก็เลือกน้อยนายกรัฐมนตรีกล่าวต่อว่าก็อยู่ที่ประชาชนก็ดูต่อไปเลือกมาแล้วจะทำอะไรได้ดีขึ้นไหมผมก็หวังให้มันดีขึ้นส่วนคะแนนสกส่วนใหญ่เทไปทางพรรคฝ่ายค้านสะท้อนเรตติ้งรัฐบาลหรือไม่พลเอกประยุทธ์ถามกลับว่าแล้วทำไมไม่สะท้อนอะไรทั้งนั้นไม่มีอะไรเกี่ยวกับรัฐบาลไม่เกี่ยว ส่วนไม่เกี่ยวกับความนิยมของตัวนายกรัฐมนตรีใช่หรือไม่พลเอกประยุทธ์ระบุว่าใครจะนิยมไม่นิยมตัวผมก็ทำเต็มที่นะพร้อมย้ำว่าจะไม่มีผลต่อการประกอบการตัดสินใจเลือกตั้งในอนาคตทั้งนี้ผู้สื่อข่าวได้ถามระหว่างเดินขึ้นห้องทำงานได้คุยกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐหรือยังนายกรัฐมนตรีไม่ตอบเพียงแค่ส่ายหัวก่อนเดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้า